ก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ ความรู้สึกนั้นที่จะบอกลูกค้าชอบรถแบบไหน ไม่รู้ว่าต้องผ่อนกันไปอีกกี่ปี ดอกเบี้ยนั้นจะคงที่หรือเปล่า หรือต้องให้พูดมันออกไปคำสั้นๆคำเดียวนี้ ไม่รู้ลูกค้ารอรถอยู่ไหม หรือจะปล่อยไปให้เป็นแบบนี้ เก็บไว้ก็ไม่ดีแบบนี้ก็ไม่ได้ อาจจะพูดไม่ค่อยถูก พูดไม่ค่อยเก่ง แต่จะบอกให้เธอได้ฟังเบื้องหลัง ทุกๆอย่างที่เก็บเอาไว้ข้างใน สิ่งที่ฉันนั้นรู้สึกลึกถึงข้างใน รวมไม่เป็นความหมายคำเดียวเท่านั้น รถบ้านเกรดเอเน้นคุณภาพนะครับ ฟรีค่าโอนค่าจัดดอกเบี้ยคงที่แบบนี้นะครับ วันนี้ฉันพร้อมให้เธอได้ฟัง อยากได้รถคันไหน